คุณเคยมีอาการแบบนี้ไหมครับ ตื่นเช้ามาแล้วส่องกระจก เห็นตรงข้างจมูกเป็นขุยๆ หว่างคิ้วก็แดงนิดๆ หนังศีรษะคันเป็นพักๆ แต่พอทาครีมเข้าไปมันไม่ดีขึ้นเลย บางทีเหมือนจะหาย แต่ไม่กี่วันก็กลับมาอีก ผมเองก็เคยเป็นครับ และตอนแรกผมเข้าใจผิดเต็มๆ คิดว่าหน้าแห้งธรรมดา เลยไปหาครีมบำรุงมาใช้ใหญ่ จนมันยิ่งแย่ลง หน้ามันกว่าเดิม แล้วก็ลอกหนักกว่าเดิมอีก จนสุดท้ายถึงได้รู้ว่า ผมไม่ได้หน้าแห้งครับ แต่เป็นเซ็บเดิร์ม โรคผิวหนังที่คนไทยจำนวนมากเป็นโดยไม่รู้ตัว
ผมขอเล่าจากประสบการณ์ละกันครับ ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นกับผม ผมเริ่มมีอาการตรงข้างจมูกก่อน มันจะลอกเป็นขุยๆ แล้วบางวันก็แสบๆ ตอนนั้นยังคิดว่า คงอากาศแห้งมั้ง เพราะเปิดแอร์นอนทุกคืน เลยซื้อครีมมาทา ครีมที่เขาบอกว่าชุ่มชื้นสุดๆ ผลคือทาแล้วดีวันสองวัน จากนั้นกลับมาแย่กว่าเดิม จากที่เคยแห้งมันกลายเป็นทั้งมัน ทั้งลอก ทั้งคันพร้อมกัน เหมือนผิวสับสนไปหมดว่าจะให้ทำตัวยังไงดี ผมก็เริ่มสงสัยว่า เอ๊ะ มันแปลกละ พอไปหาข้อมูลก็เพิ่งรู้ว่ามันมีชื่อเรียกว่าเซ็บเดิร์มหรือ Seborrheic Dermatitis
แล้วเซ็บเดิร์มมันคืออะไร พูดง่ายๆ มันคือการอักเสบของผิวหนังเรื้อรัง ที่เกิดในบริเวณที่มีต่อมไขมันเยอะ เช่น ข้างจมูก หว่างคิ้ว ข้างหู หนังศีรษะ คางและหน้าอก มันไม่ใช่แค่หน้าแห้งนะครับ แต่มันเป็นภาวะที่ผิวเราผลิตน้ำมันเยอะเกิน เชื้อราบางชนิดบนผิว คือชื่อว่ามาลาเซเซียเนี่ยโตเร็วเกิน ผิวของเราไวเกินไปจนเกิดการอักเสบ สามอย่างนี้รวมกันก็เกิดเป็นเซ็บเดิร์มนั่นแหละ มันเลยเกิดอาการผิวลอก มัน คัน แดง และกลับมาเป็นซ้ำๆ ต่อให้เราทาครีมแพงแค่ไหน ถ้ายังไม่แก้ตรงสาเหตุมันก็ไม่หายครับ
แล้วมันอันตรายไหม ไม่ถึงขั้นอันตรายถึงชีวิตครับ แต่มันเรื้อรัง แปลว่ามันจะไม่หายขาด ถ้าเรายังมีปัจจัยกระตุ้นเดิมๆอยู่ ผมจะเล่าให้ฟังว่าอะไรคือสิ่งที่กระตุ้นให้เซ็บเดิร์มกลับมาได้บ่อยที่สุด เพราะพอรู้ปุ๊บ คุณจะเริ่มเข้าใจเลยว่าทำไมมันไม่ยอมหายสักที
สิ่งที่กระตุ้นให้เซ็บเดิร์มกำเริบ หนึ่ง ความเครียด นี่คือปัจจัยอันดับหนึ่งเลยครับ ตอนผมเครียดจากงานทีไร มันจะเริ่มลอกตรงจมูกก่อนทุกที เพราะเวลาเราเครียด ฮอร์โมนคอร์ติซอลในร่างกายจะเพิ่มขึ้น มันไปกระตุ้นการสร้างน้ำมันบนผิว ทำให้เชื้อราบนผิวโตไว และเกิดการอักเสบง่าย สอง การนอนดึกหรือพักผ่อนไม่พอ ถ้านอนน้อย ระบบฟื้นฟูผิวทำงานไม่เต็มที่ ภูมิคุ้มกันผิวลดลง ทำให้เชื้อราที่อยู่บนผิวโตมากขึ้น สาม. อากาศเปลี่ยนบ่อย หรือสภาพอากาศสุดขั้ว ร้อนมาก เหงื่อเยอะ เชื้อราเจริญดี หนาวหรือแห้งมาก ผิวขาดสมดุล ทั้งสองอย่างนี้ล้วนกระตุ้นอาการได้ทั้งคู่ สี่. การใช้สกินแคร์หรือแชมพูที่แรงเกินไป บางคนใช้โฟมล้างหน้าที่มีฟองจัด หรือแอลกอฮอล์สูง มันทำให้ผิวสูญเสียชั้นป้องกันธรรมชาติ พอผิวอ่อนแอ เชื้อราก็เจริญได้ง่าย ห้า. ฮอร์โมนไม่สมดุล โดยเฉพาะช่วงวัย สามสิบถึงสี่สิบ ปี ร่างกายเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเพศ ทำให้ต่อมไขมันทำงานผิดปกติ เกิดความมันมากผิดธรรมชาติ หก. อาหาร ของมัน ของทอด น้ำตาลสูง และแอลกอฮอล์ ล้วนทำให้การอักเสบในร่างกายเพิ่มขึ้น ซึ่งส่งผลต่อผิวโดยตรง และ เจ็ด. การล้างหน้าบ่อยเกินไป บางคนคิดว่าผิวมันต้องล้างบ่อยๆ แต่จริงๆ แล้วการล้างหน้าบ่อยจะทำให้ผิวเสียสมดุล ร่างกายเลยยิ่งผลิตน้ำมันชดเชยมากขึ้นอีก
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นเซ็บเดิร์มจริง ๆ ง่ายมากครับ สังเกตได้จากผิวลอกเป็นขุยแต่รู้สึกมัน แดงเฉพาะจุด เช่น หว่างคิ้ว ข้างจมูก หรือข้างหู บางวันดี บางวันแย่ ขึ้นอยู่กับความเครียดและสภาพอากาศ ใช้ครีมบำรุงทั่วไปแล้วยิ่งแสบ ถ้ามี สาม ข้อนี้ขึ้นไป มีโอกาสสูงมากว่าใช่แน่ ๆ
วิธีดูแลและรักษาให้ถูกจุด ผมขอสรุปจากประสบการณ์ตรงและจากที่คุยกับหมอผิวหนังเลยนะครับ หนึ่ง. ใช้ cleanser สูตรอ่อนโยนที่สุดเท่าที่จะหาได้ หลีกเลี่ยงโฟมที่มีซัลเฟตหรือแอลกอฮอล์ เลือกแบบเจล ใส พี เอช ใกล้เคียงผิว ประมาณ ห้าจุดห้า สอง. ครีมบำรุง ต้องเน้นฟื้นฟูเกราะป้องกันผิว ส่วนผสมอย่าง บี ห้า เซรามายไนอาซินาไมด์ช่วยลดการอักเสบและฟื้นฟูผิวได้ดี อย่าทาครีมมันจัดหรือมีซิลิโคนหนักๆ เพราะมันจะอุดตัน สาม. ยาทาเฉพาะจุดสำหรับคนที่อาการชัด ถ้าเป็นเยอะให้ใช้ครีมเคโทโคนาโซลหรือไฮโดรคอร์ติโซน แต่ต้องอยู่ในการดูแลของหมอหรือเภสัชนะครับ อย่าใช้พร่ำเพรื่อ เพราะบางตัวใช้ผิดระยะอาจทำให้ผิวบาง สี่. ดูแลหนังศีรษะไปพร้อมกัน เพราะว่าเซ็บเดิร์มมักเกิดที่หนังศีรษะด้วย แชมพูที่ช่วยได้เช่น เคโตโคนาโซล ซิงค์ไพริทิโอน หรือซีลีเนียมซัลไฟด์ใช้สลับกับแชมพูอ่อนโยนเพื่อลดการระคายเคือง ห้า. ปรับพฤติกรรมชีวิตประจำวัน นอนให้พออย่างน้อย เจ็ด ชั่วโมง ดื่มน้ำให้ถึงวันละ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตร ลดของทอดของมันแอลกอฮอล์และหวานจัด ออกกำลังกายเบาๆ เพื่อให้ร่างกายระบายความเครียด
แล้วมันจะหายไหม คำตอบคือ ไม่หายขาดครับ แต่ควบคุมให้อยู่ได้ ถ้าดูแลถูกวิธี สิ่งที่ผมได้เรียนรู้คือเซ็บเดิร์มไม่ใช่โรคที่รักษาครั้งเดียวแล้วจบ แต่เป็นโรคที่ต้องอยู่กับเราอย่างเข้าใจ เหมือนมีเพื่อนที่งองแงนิดๆอยู่บนหน้าเรา บางวันก็เงียบดี บางวันก็ออกมาทัก หน้าที่ของเราคือดูแลให้เขาไม่งองแง ไม่ใช่พยายามกำจัดเขาให้หายไป สรุปให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เซ็บเดิร์มคือผิวมันเกิน บวกเชื้อราบนผิวโตไว บวกผิวตอบสนองแรง มักเกิดบริเวณต่อมไขมันเยอะ เช่น จมูก คิ้ว หนังศีรษะ ไม่อันตรายแต่เรื้อรัง เป็นซ้ำได้ ถ้าเครียดหรือดูแลผิด สิ่งกระตุ้นหลักคือ เครียด นอนน้อย อาหารมันหวาน และอากาศเปลี่ยน การรักษาคือดูแลผิวให้สมดุล ไม่ใช่ชุ่มชื้นเกิน
ฝากถึงใครที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้ อย่าเพิ่งท้อครับ เพราะเซ็บเดิร์มไม่ได้แปลว่าคุณดูแลตัวเองไม่ดี แต่มันคือภาวะของร่างกายที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน สิ่งสำคัญคืออย่ารักษาผิดทาง ถ้าคุณกำลังทาครีมหนาๆ เพราะคิดว่าหน้าแห้ง หรือสครับขัดหน้าหนักๆ เพื่อเอาขุยออก ผมหยุดคุณไว้ตรงนี้เลย มันจะยิ่งแย่ครับ ให้เริ่มจากทำให้ผิวสงบก่อน ลดการกระตุ้น ล้างหน้าเบาๆ ใช้ของอ่อนโยน แล้วค่อยบำรุงจากภายใน เพราะสุดท้าย ผิวที่สมดุล คือผิวที่สวยจริง ๆ ครับ
ถ้าคุณมีอาการแบบผม หน้าแห้ง แต่ไม่หาย ลอกซ้ำตรงจุดเดิม ลองสังเกตดูครับว่ามันใช่เซ็บเดิร์มหรือเปล่า แชร์คลิปนี้ไว้ให้คนรอบตัวคุณดูด้วยนะครับ เพราะบางทีเขาอาจกำลังเข้าใจผิดเหมือนที่ผมเคยเป็น และถ้าอยากฟังเรื่องสุขภาพที่เล่าจากประสบการณ์จริง เข้าใจง่าย ไม่ต้องมีศัพท์หมอให้ปวดหัว กดติดตามช่องแก่อะเกนไว้เลยครับ เพราะเราจะคอยเล่าเรื่องที่คนมักมองข้าม แต่ร่างกายของคุณไม่เคยมองข้ามมันเลย